ศาสดาก็ตรัสอีกว่า ยืนยันถึงความมีของฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี พระองค์บอกว่าถ้าฝั่งนี้ไม่มีเหรอ แล้วจะบัญญัติให้สลัดออกจากฝั่งนี้ทำไมอ่ะ เพราะพระองค์บอกว่ารูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย เวทนาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สัญญาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียสังขารไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย วิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเห็นไหม อ่ะในเมื่อปฏิเสธสิ่งนี้เราจะให้ไปไหนอ่ะ ถ้าที่ที่ไปไม่มีอ่ะ การบัญญัติให้สลัดออกสิ่งนี้จะมีขึ้นมาทำไม มันก็เลยมาสู่พระสูตรนี้ไง อาชาตัง อาชาตังอาภูตังอาสังกตัง พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลายถ้าว่าธรรมชาติอันไม่เกิดแล้วไม่เกิดแล้วไม่เป็นแล้ว นะอันปัจจัยไม่ทำแล้วไม่ปรุงแต่งแล้วจักไม่มีแล้วไซ การสลัดออก ซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้ว นะ เป็นแล้วอันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้วจะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย ธรรมชาติอันเกิดแล้วก็คือชาตัสสะภูตัสสะกัตตัสสะสังขตัสสะ ถ้ามันไม่มี นั้นจึงมีการบัญญัติ ซึ่งการสลัดออกของสิ่งนี้ ดังนั้นสองฝั่งนี้พระองค์บอกมีทั้งคู่ ในความมีทั้งคู่เนี่ย ความมีอันนึงเกิดปรากฏความมีอันนึงเกิดไม่ปรากฏณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด เห็นไหม เราเริ่มฉลาดขึ้นแล้วว่า ความมีเนี่ยมันไม่ใช่จะต้องเป็นของเกิดอย่างเดียวนะ เพราะเมื่อเราไม่เคยสดับเป็นปุถุชนที่ไม่เคยสดับในคำตถาคต เคยฟังแต่คำปุถุชนเนี่ย ไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะ เราก็ไม่รู้ไง เวลาพูดคำว่ามีปุ๊บจะต้องนึกว่า ต้องมีตัว พระองค์พูดถึงระบบการเกิด ระบบการเกิดฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มี เมื่อฝั่งนี้มีสิ่งที่ตามมาคือตัวตนมี เมื่อฝั่งนี้ระบบการเกิดไม่มี ตัวตนมีไหม ไม่มี ฝั่งนี้ระบบการเกิดมีตัวตนมี มีตัวโผล่ขึ้นมา ให้เรียก ฝั่งนี้เมื่อระบบการเกิดไม่มี ตัวมีไหมไม่มี แยกดีๆนะแยกดีๆ พระองค์แยกระบบการเกิดระบบการไม่เกิด แยกตัวตนกะไม่มี กะไม่มีเลยนะ นี่ตัวไม่มีเพราะว่าเกิดไม่ปรากฏ ดังนั้นเวลาจะเทียบสองฝั่งเนี่ยเทียบโดยตัวตนไม่ได้ เพราะฝั่งนี้ไม่มีตัวตนให้เทียบ พระองค์เทียบด้วยระบบการเกิด กับไม่เกิด ระบบการเกิดฝั่งนี้มีระบบการเกิดฝั่งนี้ไม่มี แต่นี้พอมีตัวขึ้นมาปั๊บฝั่งนี้ไม่มีตัวนะฝั่งนี้มีตัว เวลามีตัวขึ้นมาเนื่องจากมันมีความละเอียดของธาตุเยอะ ตัวตนเนี่ยจึงมีสามระดับ องค์เรียกว่าตัวตนที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุสี่ สำเร็จด้วยใจสำเร็จด้วยสัญญา สามอัน นี่ระบบตัวตน มีแบบนี้ อืม เนี่ยเราก็ต้อง ลึกลงไปอีกนิดนึง นะอ่าให้เข้าใจ ดังนั้นระบบของตัวตน นะ ฝั่งนี้มีตัวตน ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีตัวตนแต่มีไหมมี คำว่ามีใช้ต่างกัน นั้นยิ่งภาษาไทยนี่ยิ่งศัพท์ไม่ครบเลย พอมีภาษาไทยเนี่ยก็มีคำว่าใช้คำว่ามีตัวเดียว แต่มีของพระเจ้าเนี่ยอัตถิ ก็มี นะ อัตถิตา ก็คือตัวมี ตัวมี ใช้อัตถิตา นะ แต่ถ้ามีเฉยๆใช้อัตถิ แปลว่ามีถ้าอัตถิตาคือตัวมี แต่นั้นสมณสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาจะเห็นแค่ แค่ตัว เขายังไม่แยกไม่สามารถแยกระบบการเกิดออกมาได้ว่าอันนี้เกิดอันนี้ไม่เกิด แยกระบบนี้ยังไม่ได้ เขาจะมีทิฏฐิแค่ว่า ตัวมี กับตัวไม่มีเลย จึงเป็นสุดโต่งของความเห็นสองอัน อัตถิตา ตัวมีเที่ยงแท้ถาวร นะ สิ่งที่ปรากฏเป็นตัวแล้วเนี่ยตัวเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยมี แกอีกอันหนึ่งว่าตัวเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยไม่มีเลย ตัวตนจริงๆยังไม่มี นะ ฟังแล้วเหมือนใช่นิพพานแต่ไม่ใช่ นะเพราะความเห็นเขายังหยุดอยู่แค่ตัวตน พวกที่เห็นว่าตัวตนมีถาวรคือพวกอะไร ที่พระเจ้ายกตัวอย่างไง ตายจากเทวดาลงมามีความเพียรเผากิเลส มาเป็นสมณะนั่งสมาธิภาวนาระลึกชาติได้ เห็นตัวเอง กับเพื่อนเทวดา นะ ตัวเองตายลงมา แล้วเพื่อนเทวดายังไม่ตาย เลยคิดว่าตัวตนที่เกิดเนี่ยแล้วมันเที่ยงเนี่ยมี เพราะญาณอย่างรู้เขาไม่สุด อืม เทวดานี่ยังอู้ยังอยู่อีกหลายกัปเนี่ยมันนี่มองไม่สุดเนี่ยอู้ไม่ตายสักทีถาวรมีแน่นอนเลย นี่คือลักษณะของสัสสตทิฏฐิว่า ตัวตน ที่ได้ตัวตนมาแล้วแล้วมันเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยมี เห็นนะ ดังนั้นคำว่าเที่ยงแท้ถาวรของสมณพราหมณ์เราอื่นกับนิพพานของเจ้าคนละอย่างกันนะเห็นไหมคนละเรื่องกันนะพระเจ้าพูดฝั่งนี้นะ นี่ยังอยู่ในฝั่งนี้เลยนะแล้วอยู่อยู่ก้อนเกิดใช่ไหมอยู่ในระดับของตัวไม่ได้พูดเรื่องระบบการเกิดนะ พูดเรื่องตัวตนอืม ดังนั้นเวลา ทิฏฐิในโลกเนี่ย สุดๆมันจะมีสองก็คือ อัตถิตาว่าตัวมีกับนัตถิตาตัวไม่มี พระเจ้าจึงบอกไม่ใช่ไม่ใช่สองอันนี้ผิดทั้งคู่เป็นสุดโต่งของความเห็น บอกกับมหากัจจายนะ บอกตถาคตย่อมแสดงธรรมะโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายไล่ไล่เหตุของการได้มาซึ่งก้อนนี้ก้อนมนุษย์เนี่ยตัวตนอันเนี้ย มนุษย์เนี่ยมาได้ยังไงมาเพราะว่าอวิชชา อ่ามาปรุงสังขารคือมโน อ่ามโนโน้มเข้ามาเกิดนามรูปนามรูปเกิดขึ้นมา มนุษย์นี้ ก็เลยตัวตนของมนุษย์ก็เลยมีขึ้นมานี่ไง เทวดา นรกเนรสารเปรตวิสัยเนี่ยมีขึ้นมาตัวนี้อืม แล้วตัวเนี้ยที่มีขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยเนี่ยอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณอะไรไล่ไปเนี่ยนะ ถึงภพชาติชรามรณะ จากนั้นเนี่ยก็บอกเหตุของการที่ตัวนี้จะไม่มี ว่าตัวนี้มีมายังไงจนดับแล้วตัวนี้ จะหายไปได้อย่างไร บอกเหตุเกิดบอกความดับของตัวนี้ แล้วเรียกตัวนี้ว่าอนัตตา จึงบอกว่าไอ้ตัวถาวรเนี่ยไม่มีเป็นสุดโต่งตัวไม่มีเลยก็สุดโต่งแต่ตัวนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนัตตาเข้าใจไหม เนี่ย นั้นกำลังพูดเรื่องตัวเนี้ย ก้อนเนี้ยมันมีชั่วชั่วคราวคืออนัตตา ดังนั้นพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นทางสายกลางเป็นความเห็นที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เข้าไปหาส่วนสุดว่า ตัวตนที่มีเนี่ยมันเกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ถาวรเนี่ยมี หรือไม่มีเลยเนี่ยผิดทั้งคู่ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิก็คือตัวตนนี้มีเหตุเกิดและมีความดับ เป็นอนัตตา นะ ดังนั้นความเห็นของสมณพราหมณ์เราอื่นจะ จบหรือตันอยู่แค่นี้ ไม่เลยไปจากนี้ แต่ของพระเจ้าจะลึกลงมา แยกให้เห็นอย่างนี้ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ธรรมชาติอันไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ย มีอยู่ ก็คืออาชาตังอาภูตังอากาตังอสังขตังเนี่ยอัตถิคือมีอยู่ ถ้าว่าธรรมชาติอันไม่เกิดไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ย จักไม่มีแล้วไซถ้าฟังเนี่ยมันไม่มีแล้วเนี่ย การบัญญัติซึ่งการสลัดออกเนี่ย นะ ในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ย จะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย ดังนั้นการบัญญัติ ให้เราออกจาก ไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันจะไม่มีการบัญญัติขึ้นมาเลย เพราะถ้าฝั่งนี้ไม่มี เพราะมันไม่รู้จะออกไปทำไมก็จมอยู่กับตรงนี้แหละนะ แต่เพราะว่า อะไรภิกขุทั้งหลายก็เพราะ ธรรมชาติอันไม่เกิดเนี่ยชี้มาที่ฝั่งนี้ ดังนั้นไล่ดูพระสูตรนี้ดีๆ เนี่ยแค่ไม่กี่บรรทัดแค่นี้มีความลึกบอกแค่หนึ่งกับสอง แต่เพราะธรรมชาติอันไม่เกิดคืออาชาตังเนี่ยไม่เป็นคืออาภูตัง นะไม่ถูกกระทำคืออากาตังไม่ถูกอะไรปรุงคืออสังขตังเนี่ย มีอยู่อัตถิ ฉะนั้นเนี่ยอาตมาอ่านไล่ไปตามบรรทัดเลยฉะนั้นการสลัดออกเนี่ย การสลัดออก ซึ่งธรรมชาติที่เกิดนะ ที่เป็นคือชาตัสสะภูตัสสะ นะอันปัจจัยปรุงแล้วคือนะกตัสสะสังขตัสสะ จึงปรากฏขึ้นมา พระสูตรนี้ก็เป็นอย่างนี้ มีแค่หนึ่งกับสอง แค่นี้เอง นะ ความลึก ดังนั้นอ่านพระสูตรก็เหมือนกันอ่าน ได้เหมือนกันแต่ ได้ความเข้าใจได้ความลึกแล้วก็ เทียบเคียงอะไรต่ออะไรให้ เรียบร้อยได้ไหมอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นเราก็คือต้องมีพระสูตรแวดล้อม เราก็จะเข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงกันได้ อ่าลองดูที่พระองค์ตรัสต่ออีกว่า พระองค์บอกว่าอะไรพระองค์บอกว่า ธรรมชาติอันเกิดแล้วมีแล้วเกิดขึ้นพร้อมแล้วเนี่ยคือชาตัสสะภูตัสสะกตัสสะสังกตัสสะเนี่ยนะ อันปัจจัยทำแล้วเนี่ย ปรุงแต่งแล้วมันไม่ยั่งยืนบอกให้ฟังเนี้ยชาตัสสะมันไม่ยั่งยืน ละคนแล้วด้วยชราและมรณะเนี่ยเห็นไหม ชราและมรณะมันมีฝั่งนี้นะอืม เป็นรังแห่งโลกผุพังมีอาหารและตัณหาเป็นแดนเกิด สอนฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งเกิด นะ ไม่ควรเพื่อยินดีธรรมชาตินั้น เนี่ยไม่ควรยินดีธรรมชาตินี้นะ ฝั่งนี้ การสลัดออกซึ่งธรรมชาตินั้น เนี่ยถ้าเราสลัดออกซึ่งธรรมชาติเนี้ยนะ เป็นบทอันระงับ จะคาดคะเนเอาไม่ได้ยั่งยืนไม่เกิดไม่เกิดขึ้นพร้อม ถ้าสลัดออกสิ่งเนี้ย นะ ไม่เกิด ไม่เกิดขึ้นพร้อม เพราะเราวางนะวางไอ้สิ่งที่ไม่ใช่เราไป ไม่ไปจับมันมา ดังนั้นเราก็เหลือฝั่งนี้ไง แล้วฝั่งนี้คุณสมบัติคืออะไร เกิดไม่ปรากฏคือไม่เกิดไม่เสื่อม มันดิ้นไปไหนไม่ได้เพราะมันมีหนึ่งกับสอง นะอืม <coughs> ไม่เกิดไม่เกิดขึ้นพร้อมไม่มีความโศก นั้นถ้าวางอันนี้ได้ ความโศกไม่มีเพราะเราอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีความโศกปราศจากธุลี ความดับแห่งทุกขธรรมทั้งหลาย ธรรมะที่มันเป็นทุกข์ทั้งหลาย คือความที่สังขารสงบระงับเป็นสุข การปรุงแต่งที่เข้ามายึดตรงนี้มันสงบระงับมันดับเย็น แล้วอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นสุขเป็นอมตะ บทที่สงบระงับปราณีต เป็นอย่างนี้ แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วก็เห็นนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้ เห็นไหมเขาจะไม่พูดคำของเขาเองเขาบอกเขาฟังมาอย่างนี้ การที่เขาฟังมาอย่างนี้แล้วเขาก็พูดตามที่เขาได้ยินได้ฟังมามันไม่ใช่คำพูดเขานะ มีคนพูดมาก่อนคือพระศาสดา แล้วก็ฟังมาทรงจำมาแล้วมาพูดต่อ นี่คือผู้ฟังที่ดี พูดในสิ่งที่ตัวเองฟังมา ฟังศาสดามาแล้วก็ถ่ายทอดออกไปตรงๆแค่นั้นเอง พระสูตรนี้ดีมากเลย นั้นใครอยากท่องบาลีพระสูตรนี้ก็ได้ สองสองหนึ่งเนี่ย โยมพี่สาวอาตมาที่เสียชีวิตไปเนี่ยชอบมากเลยพระสูตรเนี่ย นะไปเยี่ยมทีไรก็อะชาตังอะภูตังอะกาตังอะสังขตังนะ เออ ท่องให้ฟัง นะ ให้ฝังใจเลย นะ อันนี้ก็จะแปลแต่ละคำให้เลย อะชาตังเนี่ย ไม่เกิดอภูตังไม่เป็นอากาตังไม่ถูกอะไรทำอสังขตังไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ย อัตถิ นะแปลว่ามีหรือมีอยู่ อัตถิจะอยู่ตรงนี้จะอยู่อีกหน้าหนึ่ง อัตถิ อัตถิภิกขเวอะชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง คำถามแรกก็ตอบให้แล้วนะแล้วก็โยงมาถึง ธรรมชาติ ที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง ดังนั้นถ้าพูดมาถึงอย่างพรหมกายิกาเนี่ยพวกนั้นเนี่ย เขาเห็นพันโลกธาตุหรือจะ กี่โลกธาตุก็ตามมันยังอยู่ในก้อนนี้เลย ไม่ได้หลุดไปจากก้อนนี้ไปได้เห็นไหมยังวนอยู่ในนี้ จะพรหมกี่ชั้นกี่ชั้นก็ตามอยู่ในนี้ เวลาเราอยู่นี้เราก็นึกโอ้โหเรายิ่งใหญ่มากเลย หรือเรา ตอนนี้เรา มีกล้อง ส่องดูดาวออกไปนอกโลก ส่องเห็นอะไรโอ้ยกาแล็กซี่มากมายเราก็นึกว่ายิ่งใหญ่แค่นิดเดียว พรหมกายิกาไม่ต้องใช้กล้องเลย นะ อืม ใช้ทิพจักขุมอง สบายๆแล้วพอถึงอรหันต์เห็นทั้งระบบนี้เลย เหมือนห่วงน้ำใสบนไหล่เขาโอ้ตายแล้ว ระบบใหญ่โตเบิ่มเติม นะมันเล็กนิดเดียวสำหรับ ผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ย่อส่วนมาพวกเราก็เหมือนเชื้อโรคเลย ตัวนิดนึง เหมือน เราออกไปนอกโลกแล้วมองโลกเรานะ หามนุษย์ไม่เห็นเลย มนุษย์จะเดินกันตัวยิบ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 กันไปหมดเลย คนที่มองลงมาเห็นภาพทั้งหมด นั่นคือคือธาตุเดิมของพวกเรา ที่เคยเป็นผู้ยึดติด ดังนั้นอาการยึดติดมันก็จะหมดไป เมื่อเรา ฝึกฝนตนเอง ตามเส้นทางมรรคมีองค์แปด ปฏิเสธสิ่งนี้ปฏิเสธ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 ไปเรื่อยๆ ปฏิเสธตลอด วิชาค่อยๆเกิดขึ้น เพราะอวิชชาจางคลาย ความไม่รู้จางคลายความไม่รู้ที่เคยยึดเต็มที่ว่านี้ตัวเราของเรา ค่อยๆจางคลายหมดไปโอ้รูปไม่ใช่เรานะเราบังคับไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ ค่อยๆวิญญาณไม่ใช่ของเราจิตมโนวิญญาณไม่ใช่ของเราค่อยๆปล่อยวาง ทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราปล่อยวางได้เรื่อยๆเรื่อยๆที่สุดก็ วางได้หมดเห็นโทษวางได้หมด พอวางหมดแล้วฝั่งนี้ไม่ใช่เรา ก็เหลือฝั่งนี้ กุมารก็เลยเราก็เลยเป็นกุมารที่ ไม่มี ฉันทราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาละ กุมารก็เป็นกุมาร เรือนน้อยๆก็เป็นเรือนน้อยๆ ก็อิสระ ตอนนี้จะมีกุมารอยู่ประเภทหนึ่งคือ ที่กายยังไม่แตก พระอรหันต์ สำเร็จก่อนกายแตกอ้าวทำยังไงล่ะเนี่ย ขันธ์ห้าก็ยังอยู่ หลุดพ้นแล้วก็หลุดแล้ว กายก็ต้องแบก ทำไงอ่ะ ดังนั้น ผู้ที่หลุดพ้นแล้ว มโนที่ อนูแรกที่เข้ามายึดมาเกาะพวกนี้ พระอรหันต์ไม่มีความรู้สึกในความเป็นตัวเขาของเขาตั้งแต่ อนูแรกของสุริเยละที่เข้ามา เขามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ไม่มีความยึดติด แม้สักอนูเดียวใน สังคตธรรม ว่าเป็น ตัวเราหรือของเรา แต่ร่างกายท่านยังไม่ตายก็ ต้องกินต้องนอนต้องขับถ่าย ต้องทำอะไรอะไรต่อไป พระเจ้าก็เหลืออีกสี่ห้าปีพระองค์ก็แสดงธรรมเพราะรู้ว่าหน้าที่ของพระองค์เนี่ย ต้องบัญญัติข้อธรรมให้บริบูรณ์บริสุทธิ์ ก่อนปรินิพพาน ถ้าโยมสมมุติตัวเองเป็น พระพุทธเจ้าเกิดตรัสรู้ขึ้นมาแล้วมองเห็นหมดว่าเอ้ยโอ้โหอายุแปดสิบปีจะ ปรินิพพาน เหลือสี่ห้าปี ทำยังไง ยังไม่ได้แสดงธรรมกับใครเลย โอ้หาผู้แสดงธรรมละใช่ไหม เราจะแสดงธรรมกับใคร แล้วจากนั้นเนี่ย เวลาทุก นาทีวินาทีมีคุณค่าหมดเลย ใช่ไหม พระเจ้าโอ้โหต้องคำนวณเยอะมากนะท่านใช้เวลาแบบ ทุกอนูเลยมีความหมายหมดดังนั้นการที่พระเจ้าเนี่ย จะไปจะมาที่ไหนเนี่ยมีความหมายหมดไง เวลาพระเจ้าขึ้นไป หาพรหมทีนึงเนี่ย พรหมเนี่ยโอ้โห พระเจ้าจัดเวลา อนุเคราะห์มากเลย เสียสละที่มาเจอเราสักนิดนึงอย่างเงี้ย นั่นคือต้องมีเหตุปัจจัยต่อกันมีเยื่อใยต่อกันใช่ไหม ถึงจะไป เพราะว่าสัตว์ทั่วโลกธาตุเยอะแยะที่พระเจ้าไม่ได้ไปไม่ได้พบ ไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้เอ่ยถึงด้วยซ้ำแต่มีพรหมบางคนกล่าวถึงเอ่ยถึง อุบาสกบางคนอุบาสิกาบางคน สมณพราหมณ์บางเหล่าเดรัจฉีบางคน ได้สัมผัสกับพระเจ้าได้เอ่ยถึงเนี่ยนั่นก็ต้องมีเหตุปัจจัยต่อกัน นะ อืม ไม่งั้นไม่ได้เจอไม่ได้พบ นะแล้วพระเจ้าก็ต้องเห็นแล้วว่านี่เหตุปัจจัยนี้ต้องเจอคนนี้ต้องบัญญัติอันนี้ นะ อันนี้ต้องนิ่งอันนี้ต้องถามนะอ่าแล้วคำตอบกลับอย่างนี้อ่า อย่างพราหมณ์บางคนเนี่ยตั้งทิฏฐิมาเลยเนี่ยถ้าพระเจ้าไม่พูดกับเขาก่อนเนี่ยเขาจะไม่พูดกับพระเจ้าหรอก อืม บางครั้งพระเจ้าก็หาอุบายบ้างนะ อืมบางคนก็บอกอืมทำยังไงเนาะ เราลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ ถามไปถ้าพระเจ้ารับรองก็ ดีไป ไม่รับรองแล้วก็เสียชื่อแย่เลย อยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วจะถามดีไม่ถามดีนะลังเลใจเอ๊ะยึกยักยึกยัก ไอ้จะไม่ถามลูกศิษย์ก็จะดูถูกมาถึงพระเจ้าแล้วไม่สนทนาไม่ซักถามเลย ไอ้ถามก็กลัวจะพลาดอืม โอ้อึกอักอึกอักแต่นึกในใจแหมถ้าถามเรื่องพราหมณ์เนี่ยเราจะตอบเป็นฉากๆเลยนะ พระเจ้ารู้ในใจหมดแล้ว นะพอเจอปุ๊บอ่ะเป็นไงความเป็นพราหมณ์ของเธอนะมีกี่อย่างถามเลยโอ้โหดีใจตอบอืมมี ห้าอย่างอย่างนี้ อ่ะแล้วลดไปอย่างหนึ่งเนี่ยยังเป็นพราหมณ์ไหม นะเป็นเป็นลดลดลดข้อไหนได้เอาลดข้อนี้ลดข้อนี้อืมการท่องมนต์อะไรเนี่ยไม่เป็นไร อ่ะลดไปข้อหนึ่งยังเป็นใช่ไหมถ้าลดอีกข้อหนึ่งครับยังพอได้ไหมอ่าได้ถ้าลดอีกข้อเนี่ยเอาข้อนี้ที่เหลือต้องยังอยู่นะ อ่าแล้วลดอีกข้อแล้วได้ไหมอืมนะ พอลดไปลดไปเหลือ ศีลกับปัญญาบอกโอ้ ลดไม่ได้แล้วลดไม่ได้แล้วไม่เป็นพราหมณ์แล้วอย่างนี้นะ อ่า เขาก็เลยบอก นะ ผู้ใดมีศีลผู้นั้นมีปัญญาผู้ใดมีปัญญาผู้นั้นมีศีลศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั่น พอพราหมณ์ตอบอย่างนี้ปุ๊บพระเจ้า พูดเห็นว่านี่เป็นสัจจะความจริงรับรองคำพูดของพราหมณ์เลย โอ้โหพราหมณ์คนนี้ดีใจมากเลย เห็นไหม อ่า เท่ากับว่ายังไงจริงๆพระเจ้าถ้ากับรู้หมดแล้วล่ะ ท่านต้องดูแล้วอุปนิสัยของพราหมณ์มีไหม มีพอจะบรรลุธรรมได้เนี่ยต้องยังไงต้องโอ้โหพระเจ้าต้อง ให้คนเยอะ เพราะทุกครั้งที่พระเจ้าพูดมาต้องกำหนดสมาธิ และทุกคนจะทรงจำ ท่านจะมาพูดเล่นพูดหัวอะไรต่ออะไรกับเราไม่ได้เลยเพราะคนจะทรงจำหมด นะ ไม่มีไม่งั้นนะมีโอ้พระเจ้าพูดหยอกหยอกล้อกับสารีบุตรอย่างนี้อย่างโมคคัลลานะอย่างนี้ใช่ไหมกาลาหุนลูกของท่านอย่างนี้แต่ไม่มีเลยเห็นไหม ไม่มีใครทรงจำคำเพ้อเจ้อคำอะไรหลุดออกมาจากพระโอษฐ์พระองค์ไม่มี คำท่านเป็นธรรมเป็นวินัยหมดเป๊ะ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 เนี่ย โอ้แล้วใครจะทำคำพูดได้อย่างนั้นนะทั้งชีวิตเนี่ยจนปรินิพพานใช่ไหม เนี่ยถึงว่ายากไง ความเป็นศาสดาเนี่ย คือเก่งมาก แค่อุปนิสัยธรรมดาเนี่ยที่เราวิเคราะห์กันก็โอ้ ไกลเกินกว่าพวกเราเยอะมากเลยระดับสาวกอะไรยังทำกันไม่ได้นะ ไกลมาก ก็เลยเป็นถ้อยคำที่ควรแก่การเข้าไปศึกษา นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็ เผยแผ่ออกไปชวนกันเข้ามาดู อย่างนี้ ก็ ฝากธรรมะไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ